วันนี้เราทำเต้าส่วนข้าวโพดจ้ะ ใช้ข้าวโพดแทนถั่วนะคะ สำหรับคนที่แพ้ถั่วหรือไม่ชอบกลิ่นถั่วจ้ะ โอเคนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ หอมข้าวโพดมากค่ะ น่ากินมากค่ะ เราเริ่มทำกันเลยค่ะ จ้า เฮานึ่งข้าวโพดค่ะ เฮาสิเฮ็ดอันเต้าส่วน เต้าส่วนข้าวโพดเด้อค่ะ สำหรับคนที่กินถั่วบ่ได้ หรือว่ามีอาการแพ้ถั่ว หรือว่าบ่มักบักถั่วค่ะ บ่มักกินบักถั่วจั่งซี้ เราก็จะทำเป็นเต้าส่วนข้าวโพดนะคะ ใช้ผ้าขาวบางรองแล้วก็ฝานข้าวโพดนะคะ เราจะนึ่งข้าวโพดค่ะ สุกไม่ยากหรอกค่ะ สักประมาณ 15 นาทีก็สุกแล้วค่ะ โอเคนะคะ เราละลายแป้งเอาไว้นะคะ เป็นแป้งเท้ายายม่อมค่ะ ละลายให้ดีนะคะ เพราะว่าแป้งเท้ายายม่อม คุณสมบัติเขาจะเป็นก้อนๆ นะคะ ไม่เหมือนแป้งละเอียด ไม่เหมือนแป้งทั่วไป คือลักษณะทั่วไปคือละเอียด แต่แป้งเท้ายายม่อมจะเป็นก้อนๆ ค่ะ ต้องละลายให้ดีนะคะ โอเคค่ะ เราต้มน้ำค่ะ <coughs> ต้มน้ำกับใบเตยนะคะ แล้วก็ใส่ พอมีกลิ่นใบเตยแล้วเราก็ใส่น้ำตาลนะคะ เราทำไม่เยอะค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ ไม่เยอะนะคะ ใส่พอประมาณค่ะ เราเติมอีกได้นะคะ พอเราได้กลิ่นใบเตยแล้วเราก็ตักออกนะคะ ทีนี้เราจะกวนแป้งค่ะ เราจะกวนแป้ง ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็ใช้กระชอนได้นะคะ ว่าเราตีแป้งไม่ละเอียดนะ <laughs> เราใช้กระชอนได้ค่ะ นะคะ คนนะคะ คนไวๆ หน่อย ใช้ไฟอ่อนนะคะ ลดไฟลงด้วย เดี๋ยวจะไหม้นะคะ คนไวๆหน่อยหนึ่งนะคะ ทำง่ายค่ะ เดี๋ยวรอให้แป้งสุกนะคะ สุกมากๆ คุณสมบัติของแป้งเท้ายายม่อมก็คือเขาจะคืนตัวยากค่ะ หมายถึงว่า ทำนานๆแป้งก็ไม่คืนตัวค่ะ เห็นไหมคะ ความหนืดของเขา เขาจะไม่ค่อยคืนตัวเป็นน้ำเหมือนแป้ง มันหรือแป้งอย่างอื่นนะคะ คุณสมบัติของเท้ายายม่อมคืออย่างนี้ค่ะ เราไปทำราดหน้าเขาก็จะเป็นอย่างนั้นละค่ะ เขาก็จะหนืดอย่างนี้นะคะ ให้แป้งสุกนะคะ สุกใสเลย จ้ะ ได้แล้วล่ะค่ะ ทีนี้เราจะมาใส่ข้าวโพดนะคะ ที่เรานึ่งเอาไว้ วันนี้เราทำเต้าส่วนข้าวโพดจ้ะ สำหรับคนแพ้ถั่วไม่ชอบถั่วไม่ชอบกลิ่นถั่วนะคะ เราก็ใช้ตัวข้าวโพดนี้ได้ ข้าวโพดหอมนะคะ เวลาเราทำของหวานเนี่ยเขาจะหอม หอมพิเศษอยู่ในตัวเขานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวโพดจ้ะ เราลองผ้าขาวบางนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปหอมมากค่ะ หอมข้าวโพดมาก โอเคค่ะ คนนะคะ ก็เหมือนกับเราทำถั่วนั่นแหละค่ะ เปลี่ยนจากถั่วเป็นข้าวโพดแค่นั้นเอง ก็สวยเหมือนกัน หอมข้าวโพดก็จะหอมอีกแบบหนึ่งหอมถั่วก็จะหอมอีกแบบหนึ่งนะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ เต้าส่วนข้าวโพดค่ะ <laughs> นี่ สี เดี๋ยวเราจะทำ <coughs> น้ำกะทิกันจ้ะ น้ำกะทิราดนะคะ สวยไหมคะ ตั้งไฟใส่กะทิจ้า ใส่เกลือเล็กน้อยจ้า ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ใส่ใบเตยลงไปด้วยจ้ะ เดือดขอบหม้อก็ใช้ได้นะคะ น้ำกะทิกินกับเต้าส่วนจ้า อย่าใส่เกลือเยอะนะคะ ให้เขาเค็มปะแล่มก็พอค่ะ รสชาติของเกลือเล็ก ก็จะไปตัดกับน้ำตาลที่เราใส่ไปในเนื้อของเต้าส่วนนะคะ ก็จะพอดีกันค่ะ หอมใบเตยแล้วจ้ะ กลิ่นใบเตยเริ่มโชยแล้วนะคะ โอเคค่ะ เริ่มเดือดขอบหม้อแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปตักเสิร์ฟนะคะ เดือดขอบหม้อแล้วค่ะ ค่ะ ตัวเนื้อเต้าส่วนนะคะ ก็เหมือนกับเต้าส่วนถั่วนั่นแหละค่ะ เหมือนกันนะคะ ดูสิคะ คุณสมบัติแป้งเท้ายายม่อม เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟนะคะ ตักเสิร์ฟค่ะ ลมแรงมากเลย โอเคค่ะ เราใส่น้ำกะทินะคะ น้ำกะทิที่เราทำเมื่อกี้ โอเคไหมคะ หวานหน่อยนึงค่ะ รสเค็มของกะทิไปตัดพอดีพอดีจ้ะ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า